สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปินมาตลาดนัดวัดเนินกลุ่มนะคะ ตอนนี้กำลังกลับแล้วจ้า เก็บร้านเสร็จแล้วกำลังกลับนะคะ นี่ก็ออกมาจากวัดนะคะ แล้วก็ล้อมาข้างวัดเนาะ พอดีแม่ปินออกทางประตูหลังนะคะ อันนี้จะเป็นตลาดนะ เป็นข้างวัดนะคะ ข้างวัดนี้จะเป็นตลาดสดนะ ตลาดสดจะอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แต่วันนี้มีตลาดนัดข้างในนะ ตลาดสดมันก็เลยปิดนะคะ ไม่มีคนมาเนาะ เพราะว่ามันมีตลาดนัดในวัดนะคะ นี่ตลาดสด ขับไปเรื่อยๆเลยจ้า อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ ครึ้มด้วยแล้วก็ร้อนด้วยเนาะ อากาศมันแบบอบอ้าวนะคะ เด็กๆอยู่กับพ่อเปานะคะ พอดีย่าก็มาขายของที่ตลาดนัดเหมือนกันนะคะ แต่ย่าเก็บร้านไปแล้วเนาะ พ่อเปาไปช่วยย่าเก็บร้านนะคะ แล้วก็พี่ปันกับน้องปูนก็เลยไปกับพ่อเปานะคะ นั่งรถสามล้อกันไปที่บ้านย่าเนาะ เอาของไปส่งให้ย่านะคะ วันนี้พี่ปันคงจะนอนที่บ้านย่านะคะ ไม่ได้มานอนบ้านแม่ปินเนาะ พี่ปันไปนอนบ้านย่า 2 คืนแล้วนะคะ แต่กลางวันก็ไปอยู่กับแม่ปินนะคะ เพราะว่าย่าขายของนะคะ ก็สลับอยู่บ้านย่าบ้างนะคะ อยู่บ้านตาบ้างนะคะ พี่ปันเนาะ แต่ว่าน้องปูนนี่คืออยู่บ้านแม่ปินตลอดเลยนะคะ ไม่เคยไปนอนบ้านย่านะคะ น้องปูนไม่ค่อยติดย่านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่กับย่านะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่กับตาแล้วก็แม่นะคะ อยู่กันคนละบ้านนะคะ แต่พี่ปันเขาก็ไปๆมาๆนะคะ ก็บ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างนะคะ เพราะว่าย่าเขาขายของด้วยนะคะ แล้วก็แม่ปินขายของด้วยก็สลับกันไปเนาะ ถ้าเป็นวันโรงเรียนเปิดนะคะ ก็ไปโรงเรียนปกตินะคะ ถ้าแม่ปินไม่ได้ไปขายของแม่ปินก็จะไปรับเองทั้งสองคนเลยนะคะที่โรงเรียน แต่ถ้าวันไหนแม่ปินขายของก็คือชายปูนนี่คือจะให้ตาไปรับนะคะตอนบ่าย 2 ครึ่งเนาะ แล้วก็บ่าย 3นี่คือให้ปู่ไปรับน้องปันนะคะ ก็สลับกันอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าก็มีภารกิจกันที่จะต้องทำงานหาตังค์กันนะคะ ก็เลยต้องสลับกันเลี้ยงนะคะ วันนี้แม่ปินก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ แม่ปินไม่ได้ขับเร็วนะ แม่ปินไม่ได้ขับรถเร็วนะคะทุกคน แม่ปินขับอยู่ประมาณ 40-50 ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแถวบ้านนะ แต่ว่าเวลาแม่ปินถ่ายคลิปเนี่ยมันถ่ายยาวนะ ประมาณ 6 นาที 7 นาทีนะคะ แม่ปินเอาไปทำภาพให้มันเป็นแบบภาพไวๆนะคะ เพราะว่าแม่ปินลงใน TikTok แล้วคือมันได้แค่ 3 นาทีนะคะ ก็เลยต้องไปตัดภาพทำให้มันแบบไวๆนะ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าแม่ปินขับรถไว แต่จริงๆแล้วแม่ปินขับรถไม่ไวนะคะ อันนี้วัดเหนือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเลยนะคะ เราจะไม่โค้งไปตามถนนใหญ่นะ แต่เราจะตรงเข้าซอย อันนี้กลับบ้านนะคะ นี่บ้านแม่ปิน เราจะตรงไปเรื่อยๆเลย ถนนดีมากนะคะ บ้านแม่ปินเนาะ พอดีเทศบาลเขาทำถนนใหม่นะคะ ก็ถนนเรียบเลย แต่ก่อนนี่คือแบบขรุขระมาก แบบถนนทรุดโทรมมาก แม่ปินถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ ทางไปบ้านเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ้านนอกชนบทนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นท้องทุ่งนานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูการทำนาแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็หว่านข้าวกันนะคะ หว่านข้าวกันแล้วก็รอน้ำฝน รอฝนตกนะคะ ข้าวมันก็จะขึ้น นี่ทางลงบ้านแม่ปินนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะ พอดีเจอพ่อเปากับเด็กๆกลับบ้านพอดีเลย เห็นไหมคะนู่น อ้าว พี่ปันมาด้วย พี่ปันมากับพ่อเปานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะนอนกับแม่ปินหรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีตอนช่วงเย็นๆพ่อเปาเขาก็อาจจะไปส่งนะคะ หรือไม่ก็คงนอนที่นี่นะ ทางเข้าบ้านแม่ปินก็จะสั่นหน่อยนะทุกคน ทางก็เป็นแบบทางลูกรังนะคะ เป็นดินลูกรังเนาะ ก็ขรุขระนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ปินจบแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดหัวใจให้แม่ปินด้วยนะคะ สวัสดีจ้า